กลางดึกคืนฝนกระหน่ำ บ้านไม้เก่ากำลังถล่มลงต่อหน้าต่อตา พ่อแม่สิ้นแรงน้ำท่วมสูงไฟลุกโชนรอบหมู่บ้าน แต่ในความมืดมิดเด็กชายตัวเล็กกลับก้าวออกมา พร้อมตัดสินใจที่ไม่มีใครคาดคิด การตัดสินใจที่เปลี่ยนทั้งชีวิตและชุมชนตลอดไป นี่คือเรื่องจริงที่ทำให้หัวใจคนทั้งหมู่บ้านสั่นสะเทือน ฝนตกหนักกลางค่ำคืน เสียงฟ้าผ่าดังก้องสถานทั่วหมู่บ้าน บ้านไม้เก่าหลังหนึ่งสั่นสะเทือนตามแรงลม แม่กอดเสื้อผ้าที่ตากไม่ทันเข้ามาไว้แนบอก กลิ่นดินชื้นอบอวลจนหายใจติดขัด พอวิ่งเข้ามาในห้องเล็กที่ลูกนอนหลับอยู่ แสงเทียนริบหรี่ส่องให้เห็นรอยเหงื่อบนใบหน้าพ่อ มือที่ด้านแข็งจากงานก่อสร้างเต็มไปด้วยรอยแตก แต่ยังคงอุ้มลูกขึ้นแนบอกด้วยความอ่อนโยน เสียงน้ำฝนไหลทะลักเข้าทางพื้นไม้ที่ผุพัง ความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วห้อง ลมหายใจแม่สั้นและแรง เด็กชายลืมตาตื่นขึ้น ดวงตากลมใสเบิกกว้างในความมืด เสียงสะอื้นของแม่ทำให้หัวใจเขาเต้นแรง เขายกมือเล็กๆแตะที่แขนพ่อ แววตาแน่วแน่ส่องประกายในความมืด ทันใดนั้นเสียงไม้ใต้พื้นบ้านดังลั่น พื้นบ้านสั่นเหมือนกำลังจะแยกออก น้ำที่ทะลักเข้ามาถึงข้อเท้า ความเงียบแปรเปลี่ยนเป็นเสียงหวีดร้องของผู้คนข้างนอก เด็กชายยืนมองรอบตัว กลิ่นควันไฟจากบ้านข้างๆที่ถูกฟ้าผ่าลอยเข้ามา ตาเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นเปลวไฟสะท้อนบนผนังไม้ หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา เสียงแตกดังสนั่นของหลังคาไม้ที่ถูกลมพัด เศษไม้ปลิวเกือบกระแทกแม่ที่ยืนกอดเสา เมื่อพ่อแม่ลำบากลูกกลับส่องแสง เศษไม้ปลิวเกือบกระแทกแม่ที่ยืนกอดเสา เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากบ้านข้างๆ กลิ่นควันไฟเข้มข้นจนแสบจมูก พ่อรีบผลักแม่กับลูกไปที่มุมห้อง เสียงไม้แตกดังขึ้นอีกครั้ง พื้นบ้านทรุดลงเล็กน้อยจนทุกคนเสียหลัก เด็กชายตัวเล็กยืนตัวสั่น เสียงหัวใจเต้นแรงกว่าฟ้าร้อง น้ำตาเอ่อขึ้นแต่เขายังกัดฟันแน่น แสงไฟจากเปลวเพลิงสว่างลอดหน้าต่าง สะท้อนดวงตาเด็กเหมือนแสงดาวในความมืด เขามองเห็นเงาร่างของเพื่อนบ้านที่วิ่งผ่าน เสียงร้องเรียกขอความช่วยเหลือกระทบหู เสียงนั้นสั่นเครือด้วยความสิ้นหวัง แม่ยกมือปิดหูลูกแต่สายตาเด็กยังไม่ละไป เขารู้ว่าบ้านกำลังไม่ปลอดภัย เขารู้ว่าพ่อแม่หมดเรี่ยวแรง เขารู้ว่ามีบางอย่างที่เขาต้องทำ พ่อพยายามหาทางเปิดหน้าต่าง แต่บานไม้เก่าบวมเพราะน้ำฝน แรงของพ่อไม่เพียงพออีกต่อไป เด็กชายก้าวออกมาข้างหน้า มือเล็กกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในผิว สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว เขาวิ่งไปที่หน้าต่าง ใช้แรงทั้งหมดทุบลงบนบานไม้ที่ผุพัง เสียงดังสนั่นสะท้อนก้องในห้องแคบ ไม้แตกกระจาย ลมหนาวและกลิ่นไฟพุ่งเข้ามา เขาสะดุ้งแต่ยังคงยืนมั่น แม่อุทานชื่อเขาเสียงสั่น พ่อเบิกตากว้างด้วยความตกใจ แต่ในวินาทีนั้นทั้งสองเห็นประกายในแววตาของลูก ประกายที่ไม่ใช่ของเด็กธรรมดา แต่เป็นแสงที่เกิดจากความกล้า แสงที่เกิดจากความรัก น้ำเริ่มเอ่อสูงขึ้นเรื่อยๆ เสียงไฟลุกดังประสานกับเสียงฝน โลกทั้งใบเหมือนกำลังสั่นสะเทือน เด็กชายก้าวออกไปที่ขอบหน้าต่าง สายลมแรงปะทะหน้าเต็มแรง เขาหันกลับมามองพ่อแม่เป็นครั้งสุดท้าย รอยยิ้มเล็กๆผุดขึ้นบนใบหน้าเปื้อนน้ำตา เขายกมือเล็กชี้ออกไปนอกบ้าน สายตาเด็ดเดี่ยวราวกับบอกว่าทางรอดอยู่ตรงนั้น เสียงหลังคาดังลั่นอีกครั้ง ทุกคนหยุดหายใจ โลกทั้งใบเหมือนหยุดนิ่งในวินาทีนั้น เมื่อพ่อแม่ลำบากลูกกลับส่องแสง เสียงหลังคาดังลั่นอีกครั้ง ทุกคนหยุดหายใจ โลกทั้งใบเหมือนหยุดนิ่งในวินาทีนั้น เด็กชายยังยืนเกาะขอบหน้าต่าง สายลมแรงปะทะจนผมปลิวว่อน ดวงตาเขาเปล่งแสงเหมือนเปลวไฟในความมืด แม่วิ่งเข้ามาจะดึงลูกกลับ แต่พื้นบ้านสั่นจนเธอเกือบล้ม พ่อคว้าแขนแม่ไว้ขณะสายตายังคงจับจ้องลูก ข้างนอกบ้านเสียงคนร้องไห้ดังระงม บางคนร้องหาลูกที่หายไปในความมืด บางคนตะโกนเรียกขอให้ใครสักคนช่วย ควันไฟหนาทึบลอยเข้ามา กลิ่นไหม้ผสมกับกลิ่นดินฝน ลมหายใจทุกครั้งเหมือนกลืนเอาเปลวเพลิงเข้าไป เด็กชายยกไม้แตกที่หลุดจากหน้าต่างขึ้น มือเล็กสั่นแต่แววตาแข็งกร้าว เขาก้าวไปยืนตรงปลายขอบหน้าต่างสูง พ่อแม่ร้องห้ามเสียงสั่น แต่เขาเพียงส่ายหัวเบาๆ ราวกับบอกว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาของความกลัว เขามองไปยังเพื่อนบ้านที่ติดอยู่ในบ้านไฟไหม้ เสียงเด็กผู้หญิงเล็กๆดังลอดออกมา ร้องเรียกแม่ด้วยเสียงสั่นสะท้าน หัวใจของเขาเต้นแรง แขนขาสั่นเหมือนจะหมดเรี่ยวแรง แต่ในดวงตากลับมีเพียงความมุ่งมั่น ทันใดนั้นไม้จากหลังคาหล่นลงกระแทกพื้น เสียงดังสนั่นสะเทือนเหมือนฟ้าผ่า แม่กรีดร้องเรียกชื่อเขาด้วยน้ำตาไหลพราก เด็กชายตัดสินใจกระโดดออกไป ร่างเล็กพุ่งผ่านสายฝนและควันไฟ เสียงลมหวีดหวิวดังประสานกับเสียงหัวใจ ร่างเขากลิ้งลงสู่พื้นเปียกชื้น เจ็บแปลบไปทั้งตัวแต่เขาลุกขึ้นยืน สายตายังจับจ้องไปที่เพื่อนบ้านที่ติดอยู่ เสียงไฟไหม้ดังประสานกับเสียงร้อง ชาวบ้านบางคนหันมามองด้วยความตกตะลึง พวกเขาเห็นเพียงเด็กชายที่ยืนท่ามกลางไฟและฝน แม่ร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ที่หน้าต่าง พ่อกำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูด แต่ไม่มีใครหยุดเขาได้อีกแล้ว เด็กชายก้าวไปข้างหน้า ฝ่าไฟฝ่าควันฝ่าความมืด หัวใจเต้นแรงแต่ไม่สั่นคลอน ทุกสายตาในหมู่บ้านหันมาจับจ้อง บางคนอ้าปากค้างด้วยความตกใจ บางคนร้องตะโกนให้เขากลับมา แต่เขาไม่หยุด เพราะเขารู้ว่าถ้าเขากลัวในวันนี้ พ่อแม่และเพื่อนบ้านจะต้องเจ็บปวดมากกว่าเดิม เมื่อพ่อแม่ลำบากลูกกลับส่องแสง เด็กชายวิ่งไปข้างหน้า ฝ่าไฟฝ่าควันฝ่าความมืด หัวใจเต้นแรงแต่ไม่สั่นคลอน ควันหนาทึบจนแสบตา เสียงไม้ลั่นกรอบแกรบอยู่รอบตัว ความร้อนจากไฟเหมือนจะเผาผิวหนังให้ไหม้ เขาได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ใกล้เข้ามา เสียงนั้นสั่นเครือเต็มไปด้วยความหวาดกลัว หัวใจของเขากระตุกแรงเหมือนถูกดึงไปหาเสียงนั้น บ้านไม้หลังข้างๆงนเงินเหมือนจะถล่ม เสาไม้แตกร้าวส่งเสียงดัง ชาวบ้านบางคนพยายามจะเข้าช่วยแต่ถูกควันไฟผลักถอย เด็กชายยกแขนปิดจมูก ฝ่าควันเข้าไปจนถึงห้องเล็กๆด้านใน เขามองเห็นเด็กผู้หญิงกอดตุ๊กตาแน่นร่างสั่นเทา ดวงตาของเด็กหญิงเต็มไปด้วยน้ำตา เสียงเรียกแม่ดังออกมาเบาๆ ขาเล็กของเธอขยับไม่ได้เพราะไม้ทับอยู่ เด็กชายกัดฟันดึงไม้ที่ทับอยู่ออก เศษไม้หนักกว่าที่เขาคาดคิด เหงื่อและน้ำตาไหลปนกับฝุ่นควัน พ่อแม่ของเขาตะโกนจากบ้านตรงข้าม เสียงนั้นสั่นด้วยความเป็นห่วงและความกลัว แต่เขาไม่หันกลับไปมองแม้แต่น้อย ในที่สุดไม้ก็หลุดออกมา เด็กหญิงสะอื้นและมองเขาด้วยแววตาหวัง มือเล็กของทั้งคู่จับกันแน่น เสียงไฟแตกดังเปรี้ยๆเหนือศีรษะ หลังคาเริ่มทรุดตัวลงอย่างรวดเร็ว เด็กชายรีบกอดเด็กหญิงแล้วดึงเธอออกมาจากห้อง ทั้งสองวิ่งออกไปทางช่องหน้าต่างที่เขาเคยทุบไว้ ชาวบ้านบางคนรีบเข้ามายื่นมือให้ช่วย มือผู้ใหญ่กระชากร่างทั้งคู่ขึ้นมาได้ทันเวลา ทันใดนั้นเสียงบ้านไม้ทั้งหลังถล่มลงมา เปลวไฟพุ่งสูงขึ้นสว่างไปทั่วฟ้า ทุกคนเงียบกริบด้วยความตกตะลึง เด็กหญิงร้องไห้กอดเด็กชายแน่น ร่างเล็กของเขาเต็มไปด้วยรอยถลอกและเขม่าวควัน แต่ในดวงตายังคงเปล่งประกาย พ่อแม่รีบวิ่งเข้ามากอดลูก น้ำตาไหลด้วยความโล่งใจและภาคภูมิใจ เสียงชาวบ้านเริ่มดังขึ้นรอบตัว บางคนตะโกนชื่นชม บางคนยกมือไหว้เหมือนเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกสายตาเต็มไปด้วยความทึ่งและซาบซึ้ง เด็กชายยืนนิ่งในอ้อมกอดพ่อแม่ เขายังหอบหายใจแรงแต่ริมฝีปากยิ้มจางๆ ยิ้มที่บอกว่าแม้โลกจะมืดแต่แสงสว่างก็เกิดขึ้นได้จากหัวใจเล็กๆ เมื่อพ่อแม่ลำบากลูกกลับส่องแสง ยิ้มเล็กๆของเด็กชายทำให้ผู้คนรอบข้างเงียบงัน ไม่มีใครคาดคิดว่าเด็กตัวเล็กจะกล้าหาญถึงเพียงนี้ สายตาทุกคู่มองเขาเหมือนมองเห็นความหวังที่ซ่อนอยู่ พ่อแม่กอดลูกแน่นไม่ปล่อย น้ำตาอุ่นไหลเปื้อนบ่าของเด็กชาย แม่กระซิบขอบคุณลูกด้วยเสียงสั่นเครือ รอบๆหมู่บ้านเต็มไปด้วยความโกลาหล หลายครอบครัวสูญเสียบ้านเรือนเพราะไฟและฝน ชาวบ้านบางคนหมดแรงนั่งร้องไห้กลางดินโคลน แต่ท่ามกลางความพังทลาย แววตาของเด็กชายทำให้ผู้ใหญ่หลายคนหยุดคิด ทุกคนเริ่มรวมตัวกันเก็บฟืนเก็บเศษไม้ช่วยกันดับไฟ เสียงผู้ใหญ่บ้านตะโกนสั่งให้คนแข็งแรงรีบช่วยเหลือ เสียงพระจากวัดใกล้ๆสวดมนต์ขอพรดังแว่ว ชุมชนเล็กๆค่อยๆกลายเป็นหนึ่งเดียวท่ามกลางวิกฤต เด็กหญิงที่ถูกช่วยออกมายังคงกอดตุ๊กตาแน่น เธอมองเด็กชายด้วยสายตาเต็มไปด้วยความศรัทธา รอยยิ้มเล็กๆของเธอทำให้หัวใจของใครหลายคนอบอุ่นขึ้น พ่อแม่ของเด็กหญิงเข้ามาขอบคุณ เสียงสะอื้นปนคำไหว้ที่จริงใจ น้ำตาแห่งความดีใจไหลอาบใบหน้าของทั้งคู่ พ่อแม่ของเด็กชายยืนนิ่ง ในดวงตาเต็มไปด้วยความภูมิใจแต่ก็ปนความเจ็บปวด เพราะรู้ว่าลูกได้โตเกินวัยเพราะความลำบาก หมู่บ้านค่อยๆสงบลง ชาวบ้านนั่งล้อมวงกันรอบกองไฟที่ยังอุ่น ทุกคนเริ่มแบ่งอาหารน้ำและเสื้อผ้าให้กัน บทสนทนาเริ่มต้นด้วยเสียงเบาๆ กลายเป็นเสียงหัวเราะและกำลังใจที่ฟื้นคืน แม้บ้านจะหายไปแต่หัวใจยังคงอยู่ร่วมกัน เด็กชายมองภาพนั้นด้วยสายตานิ่งสงบ เขาไม่ได้พูดอะไรแต่รอยยิ้มเล็กๆบอกทุกอย่าง บอกว่าความทุกข์ของพ่อแม่ไม่ได้สูญเปล่า เพราะเมื่อพ่อแม่ลำบาก ลูกกลับส่องแสงแทน แสงที่ทำให้ทั้งชุมชนเห็นหนทางรอด เมื่อพ่อแม่ลำบากลูกกลับส่องแสง หลายปีผ่านไป เสียงฝนในคืนเงียบสงัดยังคงทำให้เด็กชายสะดุ้งตื่น ภาพบ้านไม้ที่ถล่มและไฟลุกโชนยังฝังอยู่ในใจ เขาโตขึ้นเป็นวัยรุ่น ร่างกายแข็งแรงกว่าก่อนแต่สายตายังคงมีประกายเดิม ประกายแห่งความกล้าที่เกิดจากความทุกข์ของพ่อแม่ หมู่บ้านเล็กๆค่อยๆฟื้นตัว บ้านหลายหลังถูกสร้างขึ้นใหม่ด้วยแรงของทุกคน วัดกลายเป็นที่พักของครอบครัวที่ไร้ที่อยู่ ทุกครั้งที่ฝนตกหนัก ผู้ใหญ่บ้านมักให้เขาช่วยดูแลเด็กเล็ก เพราะไม่มีใครลืมว่าเขาเคยวิ่งฝ่าไฟช่วยชีวิตคนอื่นมาแล้ว แม่ยังคงมองลูกด้วยน้ำตา เธออยากให้ลูกได้ใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วไป แต่ก็รู้ว่าลูกได้ก้าวไปไกลเกินวัยนั้นแล้ว พ่อนั่งสูบบุหรี่เงียบๆหน้าบ้าน มือที่ด้านแข็งสั่นเล็กน้อยทุกครั้งที่นึกถึงคืนนั้น เขาภูมิใจแต่ก็แอบเจ็บลึกๆที่ลูกต้องแบกภาระเกินควร เด็กชายในวันนั้น วันนี้กลายเป็นคนหนุ่มที่ชุมชนยกย่อง แต่ในใจลึกๆเขายังคงถามตัวเองว่าแล้วความฝันของฉันล่ะ คืนหนึ่งเขาเดินไปริมทุ่งนา สายลมเย็นพัดผ่านแสงจันทร์ส่องลงบนผืนน้ำ เขาเงยหน้ามองฟ้าเหมือนมองหาคำตอบ เสียงเพื่อนบ้านเรียกชื่อเขาจากไกลๆ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความไว้ใจ เขายิ้มเล็กน้อยก่อนจะหันกลับไปยังหมู่บ้าน เขารู้ว่าโชคชะตาเลือกเขาไว้แล้ว ไม่ใช่เพื่อมีชีวิตที่สบาย แต่เพื่อเป็นแสงสว่างให้ผู้คนรอบข้าง และทุกครั้งที่เขายืนมองพ่อแม่ เขาจะเห็นใบหน้าที่เหนื่อยล้าแต่เต็มไปด้วยศรัทธา ศรัทธาที่ทำให้เขาไม่อาจถอยหนี แม้บางคืนจะฝันร้าย แม้หัวใจจะเต็มไปด้วยบาดแผล แต่เขายังคงเดินต่อไปด้วยเท้าที่มั่นคง เพราะเขาจำได้เสมอว่า คืนที่พ่อแม่ลำบากที่สุด คือคืนที่ลูกได้ส่องแสงสว่างที่สุด เมื่อพ่อแม่ลำบากลูกกลับส่องแสง หลายปีต่อมา เด็กชายคนนั้นเติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มที่ทุกคนเคารพ ชื่อเสียงของเขาไม่ได้เกิดจากความร่ำรวย แต่เกิดจากหัวใจที่ยืนหยัดท่ามกลางความลำบาก เขากลับมาช่วยซ่อมแซมบ้านเรือนของชาวบ้าน สอนเด็กๆให้อ่านหนังสือใต้ต้นไม้ใหญ่ และเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่ที่สิ้นหวัง แม่ยืนมองลูกจากระเบียงบ้านใหม่ที่สร้างขึ้น น้ำตาเอ่อขึ้นด้วยความปลื้มปิติ เพราะลูกที่ครั้งหนึ่งเคยตัวเล็กและหวาดกลัว วันนี้กลายเป็นเสาหลักของผู้คนรอบข้าง พ่อยิ้มบางๆแม้มือจะยังด้านจากงานหนัก แต่ในใจเต็มไปด้วยความภูมิใจ เขารู้ว่าความทุกข์ที่เคยแบกไว้ ได้ผลิดอกออกผลเป็นแสงสว่างในตัวลูก ค่ำคืนหนึ่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาว เสียงลมพัดผ่านทุ่งข้าวเขียวขจี ชาวบ้านรวมตัวกันรอบกองไฟ ชายหนุ่มนั่งอยู่ท่ามกลางเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า นึกถึงค่ำคืนฝนตกที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏบนใบหน้า เพราะเขาเข้าใจแล้วว่า เมื่อพ่อแม่ลำบาก ลูกไม่เพียงแค่เติบโต แต่ยังส่องแสงให้ทั้งชุมชนเห็นหนทางข้างหน้า